วันนี้เราตื่นมาแต่เช้าเลยนะรถก็เลยจะมาทำเป็นกะละแมให้ลูซี่กินค่ะ แต่ว่าเป็นสูตรของคนสเปนนะ โดยใช้นมข้นค่ะ แล้วก็ผงกาคาวร้อยเปอร์เซ็นต์นะ กวนให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วเราก็จะเติมกะทิไปนะ จะต้องเติมเยอะนิดนึงนะรถเติมเป็นนิดเดียวไม่พอค่ะ
เช้านี้อากาศแบบว่าไม่เป็นใจ
Look at Lucy, Lucy จะ
เลยนะ ดูสิคะ
แล้วก็ Lucy ไป โอริโอ
อืม เพราะว่าหมอกเต็มเลยนะทุกคน หมอกมาเยือนอีกแล้ว เมื่อวานอากาศร้อน ร้อนแบบสุดยอดมาก เกือบ สามสิบแปด องศาเลยนะคะ ที่บ้านรถนะ
แล้วก็ลูซี่จะไป
แล้วดูตอนนี้
โอริโอ
ตื่นเช้ามาเจอบรรยากาศแบบนี้นะ
จะไปกับโคเค่ลูซี่จะเล่นกับโคเค่กับเพื่อน กำลังจะไปแล้ว บ๊ายบาย
โอ้โห วันนี้หมอกหนาเติบเลย ลูซี่ก็แต่งชุดสวยนะ จะไปเล่นกับเพื่อนค่ะ วันนี้มีกิจกรรมอีกแล้ว มันจะเหมือนกับว่าฝนตกปรอยๆนะ เป็นฝุ่นๆเล็กๆอะค่ะ อากาศที่บ้านโรสนะ มันเป็นแบบธรรมชาติบริสุทธิ์ผุดผ่องมากเลย เราจึงสามารถที่แบบสูดอากาศได้เต็มปอดนะ ไม่ต้องคิดว่ามันจะเป็นแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า นะ เป็นฝุ่นอะไรอย่างนั้นค่ะ นี่คือแบบบริสุทธิ์เต็มที่เลย นี่รถก็พาลูซี่มาที่นี่เร็วมากเลยนะ เพราะว่าจะมาเล่นไอ้นี่ค่ะ ชิงช้านะ รถก็หิ้วกระดาษทิชชู่มาด้วยค่ะ ลูซี่เขาก็จะได้เช็ดนะ เพราะว่ามันเปียก เช็ดให้หมดทั้งสองอันเลยนะ
อันนี้ไม่มี
ไม่มีเหรอ โอเค วันนี้เราก็จะได้ไข่เจียวสเปนกับมันฝรั่งที่ขูดมานะคะ ดูสิ หัวใหญ่อยู่นะ รถก็จะได้เมนูผัดกะเพรานะ แต่ว่าเป็นตับไก่นะคะ คุณสามีก็อยากกินเขาชอบกินมากเลยนะเนี่ย สองยูโรกว่าๆค่ะ วันนี้ทำไข่เจียวสเปนแบบว่าไม่ใส่หัวหอมนะคะ มันฝรั่งอย่างเดียวนะ เพราะว่ามันเยอะมาก ใส่ไข่ประมาณแปดลูกนะ ใช้เวลาเคี่ยวนานมากนะกว่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ สองชั่วโมงแล้วนะเนี่ย <laughs> กะละแมสเปนนะคะ เดี๋ยวอีกสักนิดนึงแล้วกันนะ เราก็มาตีไข่เจียวต่อนะคะ แล้วก็มาใส่มันฝรั่งลงไปเลย ใส่เกลือด้วยไปพร้อมกันนะ ที่นี่ไม่กินน้ำปลานะคะ คนไปคนมาเละหนึบเลยค่ะ <laughs> แต่ก็โอเคนะ ไม่มีปัญหานะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ
ก็ร้อนแล้วนะใส่น้ำมันไปนิดเดียว โอ้สวย สวยมาก สีแบบ เหลืองมากเลยอ่ะน่ากิน รอบนี้ทอดมันฝรั่งแห้งไปหน่อยค่ะน้ำมันเลยแบบจะแตกเลยอ่ะเนี่ยแต่ก็ได้อยู่นะคะ
เดี๋ยวเราเดินไปตัดกะเพราไปตัดใบโหระพานะ ตอนนี้หมอกเริ่มหายไปแล้วนะคะ แต่ว่าตรงทะเลยังมีเพียบอยู่เลย Hello สวัสดีสาวๆ เห็นแบบนี้แล้วหัวใจจะวาย เราจะตัดผักอะไรก่อนดีเนาะ
ยอดพุ่งสวยมากเลยอะโหระพาโอ้ยมันต้องตัดสิคะเนี่ย อืมเอาไปใส่แกงเขียวหวานนะทุกคน เราด้วยจ้ายอดสวยมากโอ้ยแล้วก็ก้านก็แก่แก่ด้วยนะเนี่ยเอาไปปักชำได้อยู่นะ คุณสามีเขาก็ชอบกินกะเพราเราก็ตัดไปเยอะๆแบบ ไม่ต้องเกรงใจใคร เพราะสวนของเราเองดูสิ โอ้ใส่ผัดกะเพราตับ
พริกไปทำใส่ผัดกะเพราด้วยค่ะ ใช้พริกสดเลย อุ้ยสวยมากทุกคน ยอดตำลึงยาวมากเลยนะคะเนี่ย ได้ตำลึงอยู่นะ มาตัดชะอมไปกินด้วยดีกว่านะ เข้าสวนไปตัดผักมาแป๊บเดียวนะก็ได้นี่ค่ะตำลึงนะพอต้มกินค่ะชะอมก็เหมือนกันนะพอได้กิน และนี่เอามาทำกับข้าวกะเพรากับโหระพา เสร็จแล้วค่ะผัดกะเพราตับนะก็แค่ใส่กะเพราลงไปแล้วก็คนๆนะ แค่นี้เราก็จะได้ผัดกะเพราตับอย่างอร่อยอร่อยนะคะ
เอาอีกค่ะ
จะกินอะไรลูกฮะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอ่ะรอแป๊บนึงนะ
โอเค จะกิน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  จะกินจะกิน
ให้ลูซี่ก็ชิมกาละแมของสเปนนะลูซี่ชอบเฉยเลยอ่ะมันเป็นแบบช็อกโกแลตอะเนาะผงโกโก้
จะกิน
อืม แม่หิวยังเลย อ่านั่นแหละนั่นแหละเก่งมากโอ้
No sabe todo, está bien.
อืม
¿Qué pasa con Lucy que sabe muchas cosas? Sabe más que papá. Me cachis. El hielo soy.
ไม่ต้องใส่เยอะมากนะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะ นิดเดียวก็พอแล้ว ใส่เยอะไปเดี๋ยวมันก็จะไม่เหลือ
ได้แกงเขียวหวานบวบสุกินีไว้สำหรับพรุ่งนี้นะคะ รสชาติออกมาหวานมากเลยนะ เพราะบวบมันอ่อนละมุนค่ะ แล้วก็ได้นี่นะ มันเป็นน้ำหวานแดงเฮลบูบอยผสมน้ำค่ะ ก็จะเอาใส่ตู้แช่แข็งไว้ให้ลูซี่กินนะ
รสชาติดีมากเลยนะคะ ออกหวานหวานนะ เราก็จะโรยนี่เข้าไปค่ะ ฝนก็ไม่ตกเอาร่มมาทำไมเนี่ยฮะ
จะเอา
แล้วมันก็ปลิวไปแล้ว
ไม่ปิว La una, a las dos, a las tres. Oh.
โอเค โอ้ยเปื้อนเลย
Raso. ไป ใหญ่มาก
ไหนมีกี่อันนับสิ
วันหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
ห้าเลยเหรอ ว้าว
ห้า ห้า โอ้โห
โอ้ยใหญ่รวดเร็วเหลือเกิน
โอ้
อ่ะ เอาใส่ตะกร้าให้หน่อยค่ะ
Mira, mira, mira.
นี่แค่แบบว่าไม่อยากจะปล่อยมันไว้
โอ้โห
ถ้าปล่อยมันไว้มากกว่านี้มันจะใหญ่มากกว่านี้หนักนะ
เป็นน้ำตา
หนักนะ
โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้ ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวแม่ใส่เอง
บ้า
นี่ก็ใหญ่พอกันเลยนะ
บ้า
เนี่ย
เด
ดูสิ สามลูกเน้นๆเลย
สาม สาม ห้า หก ใส่ไม่ได้
อ่ะ ใส่สิ อ่ะ อันนี้ถือไหวไหม
ไม่ ไม่ได้
เนี่ยไม่ได้เนี่ย ถือได้ไหม โอ้ยหนักหนัก
ชินเด
หนัก พริกทอดยังออกไม่เยอะเลยนะ
ใส่ให้หน่อย โอ้โห
ใส่ตะกร้าให้แม่ นี่นี่
หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เก้าเม็ด
สิบ
สิบเม็ดเหรอ เก่าก็เพิ่งจะเอาทำกินไปเองนะ ดูวันใหม่มาสิ
Con la boca
เอ้ย
y con la lengua que es amarilla.
ทอดสเปนได้มาประมาณนี้นะคะ
ขนมกะละแมของลูซี่นี่รสกวนทั้งวันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนละกันค่ะ ไว้ชิมพรุ่งนี้ละกันนะ ทุกคนสวัสดีค่ะ